กูเกลียดการแปลไทยมากเลยไอ้เหี้ย ยู พี ดี Obby แต่คุณอยู่บนจักรยาน
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยกูเข้าเลย อะไรวะนะ
แต่คุณอยู่บนจักรยานไอ้สัส งงมาก
โอ้ยปลดล็อก achievement เลย ไม่บายนาวเอ้ย โอ้ยหวันปั่นจักรยาน เข้ามายังน้อง ไปเลยเด้
กูไปแล้ว
ลุย อันนี้น่าจะยากกว่าไหม
มันเร็วนะ
เอ้ยมีเติมมีมอเตอร์ไซค์ขึ้นด้วยว่ะ
เฮ้ย ใช่เหรอมีบิ๊กไบค์เปล่า
เออ
มี Yamaha เปล่า
แต่ต้องเติมนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปก่อนเลยนะน้อง
เบียด เบียด อ้าว ทำไมเร็วกว่าผมวะพี่ กูไม่ใช่แล้ว
ไม่บอก
จักรยานปลอมเหี้ย
ไปแล้วยาฮู
ว่าจักรยานก็ไม่เร็วขนาดนี้หรอก
มอไซค์จะขนาดไหนวะ
แม่ง วู้ ไปเลย แงน ๆ ๆ จะทำ อ้าว
กูว่า
ลืมดู
ไปก่อนนะโซนี้
เออ พี่กระโดดได้ไงวะเนี่ยตรงเนี้ย
ก็กดสเปคมาไง ไปแล้ว ยาฮ
อืมจัดไป
ู
<chuckles> ชอบ ก็ชอบจัดแหละ
<laughs> มายังมายังรออยู่รออยู่
เฮ้ย จักรยานขึ้นไปสิ <chuckles> เออ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย กูจะไป
ไอ้เย้ยตายง่ายเกิน
ขอไปได้ไหม
ยาฮู
ยาฮู อุ้ย ถึง
ปึ๊บ ฮึบโอ้โหเกี่ยวแล้วกู
อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ๊ย เหี้ย
ไอ้เหี้ยแอคกูนึกว่าโหดซะแล้วไปแบบนี้ไอ้เหี้ย
แม่งเอ๊ย โคตรเท่ โคตรเท่อะ เท่ชิบหาย ไอ้สัส
กูนึกว่าโซนี่กูจะแอคแล้วเมื่อกี้นี้
อ้าว ยังจะโดนอีก
เอารีบมารีบมาเร็ว
เฮ้ย เอ๊ย อุตส่าห์ไปอย่างเท่อะ แม่งอย่างเฟี้ยว ไอ้สัส อ้าว โดนอีกเนี่ย เหี้ยเอ๊ย มันเร็วอะ จักรยานมันเร็วอะ เฮ้ย
เมื่อกดเบรกดี
เอือ เบรกไงอะ
เบรกถอยหลังไง
<chuckles> โคตรไกลเลย
<laughs> กูว่าอยู่ตรงนี้ <laughs> ครึ่งชั่วโมงมั้งไอ้เหี้ย
Two thousand years later.
ใจเย็น ใจเย็นไว้น้อง ต้องผ่านตรงนี้ไปให้ได้
มีคนใจเย็นแล้วอ่ะมีคนใจเย็นแล้วก่อนหน้านี้ยังรีบอยู่เลย
เออ ไป คืออุตส่าห์แว้นไอ้เหี้ย กูไปแล้วไม่รอแล้ว แงน
ยาว
ๆ ๆ ๆ มีจักรยานกระโดดได้
มึงก็ตายโง่เกินไอ้เหี้ยกูกามกูจะค้าง
ไอ้กูรู้
ไอ้เหี้ยกูจะตายแล้วสัตว์เอ้ย
เราอยากให้เขาอยากให้บันเทิงไง
เอาทำไมกูเห็นเป็นจักรยานวะเนี่ย ทำไมกูเห็นจักรยานวะคนไม่เห็นแล้ว
เป็นจักรยานเหรอ
เออ ไปแล้ว
คนตายบ่อยเกินไม่เอาออกหมดอะไรเหี้ย
ยาฮู มาแล้วไปด้วยความไวฮึบโอ้โหคำนวณเอาไว้ อือหือ
ทำไมช้าจังอ่ะเนี่ย ช้าจัดเลยอ่ะ
อย่างกับคำนวณเอาไว้เอ้ยอะไรฟรีอ่ะมีมอไซค์ฟรีด้วยเหรอ คืออะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์เอ้ย กูร่วงอีกแล้วเหี้ย
เข้าร่วมประสบการณ์คืออะไรวะเอาใช้ไงอ่ะ
ไหนอ่ะ
เอาไม่ใช้ไม่ได้อ่ะ
ไม่เห็นได้อะไรเลย
คืออะไรอ่ะกูต้องตายเหรอเราลองตายทีหนึ่ง
มีเวสป้าด้วยเหรอไอ้สัตว์คืออะไรอ่ะ Play with Friend
เฮ้ยนี่ไง วัน
ทำไงอ่ะ
เอ้ยเห็นเห็นเห็นฝั่งซ้ายไหมมันจะเขียนว่าไบค์อ่ะ
ทำไงอ่ะทำไงเอออ่ะฮะ
เห็นฝั่งซ้ายไหมเขียนว่าไบค์อ่ะเออกดเข้าไปแล้วก็เลือกมอเตอร์ไซค์
อ๋อมาแล้ว จักรยานเอ้ยมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงิน
เอ้ยแล้วมึงก็ไปตายครั้งหนึ่งเลย
เอ้าไหนอ่ะไอ้สัตว์
ไปตายก่อนครั้งหนึ่ง
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกันไอ้เหี้ย
เอ้ยไม่เป้า
เฮ้ยมอเตอร์ไซค์สีแดงโอ้โหโคตรเร็วเลยเหี้ยเร็วชิบหาย
ไปแล้ ว เฮียกูล่วงเลย
เร็ว อุ้ยเร็วชิบหายเลยอ่ะไม่สัตว์
เฮ้ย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 
โคตรเร็วเลย เฮ้ยเร็วจริงเร็วจีเลยเร็วจีกูไปแล้ว
ไอสัตว์เอ้ย
กูไปแล้วกูวันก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 ัน
เอ้ยกูข้ามด่านเลยสัตว์ มาแล้ว ยาฮู
กูมอเตอร์ไซค์สีแดง แต่ไงไอ้เหี้ยเดี๋ยว
สัตว์เอ้ยกูคุมไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ยดูละหาร
อะไรวะ อาจีไปไม่เบื่อ
ไอ้เหี้ยกูคุมดูละหารไม่อยู่
เดี๋ยวกูจะตกไอ้สิ่งนี้ มาเลยกูไม่รอใครแล้วจังหวะนี้กูไปแล้ว
เฮ้ยจักรยานนะจักรยานสีแดงแต่พี่มอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์สีน้ำเงิน
ไปแล้วไปแล้ว ยาฮ
เรียบร้อยชูน
ตามมึงไปเลยเฮ้ยมันเบรกไม่อยู่
ดีดีกูดิฟกูดิฟโชว์กูดิฟโชว์ไอ้สัตว์มาดิ
กูไปแล้วยาฮู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โดดเลย
ตกขอบไอ้เหี้ย
เดี๋ยวรอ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 
อุ้ย
มึงตายโง่มากเลย
แหกโค้ง กูแหกโค้งเอาเราไป save ตรงนั้นด้วยสภาพ นี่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 
นี่ มาแบบแอคเลย
ไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว โคตรแอ๊กกูไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูรอเอา เอ้ยกูมาแล้วอ่ะยาฮู
ขับโอ้
<laughs> กูล่วงตามเลยเฮ้ย
ทำอะไรอะ <chuckles>
เอ้ยมาแล้วว่ะน้อง
โอ้
มึงมึงโง่จริงหรือมึงคอนเทนต์ไว้เหี้ย
แรงเกินเนี่ย ดูละ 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 ไม่ตกเออ
ไอ้ก็มึงกล้าจริงหรือมึงคอนเทนต์เนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย <chuckles> ดูละหาน <chuckles> เอออย่าไปรีบเราต้องใจเย็นๆเราต้องใจเย็นๆ มันมันหักพวงมาลัยไม่ได้อะ พวงมาลัยมันแข็งอะ
ยาฮู
พวงมาลัยมันแข็งอะ
ข้ามเลย
มันเพิ่งพาหัดขับอะเดี๋ยวมันเลย พวงมาลัยมันแข็งอะไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยโซนี่กูมาไวแล้วว่ะ มาแล้วน้องยูฮู
<laughs>
เอาไอ้เหี้ยเบรกไม่อยู่สัตว์เลย
เรียบร้อย พี่คนอะ
กูเบรกไม่อยู่
บอกแล้วรถมันแรงพี่มาเร็วอะคันนี้
เฮ้ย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 โอ้โหนึกว่าจะถึงไม่ถึงเฮ้ย รอด้วยรอด้วยรอด้วย
อันนี้ของมงกุฎไม่มงกุฎเท่าไหร่หรอกโอ้ยเหี้ยเอ้ยตก
รอด้วยรอด้วยรอด้วย
เหี้ยดุลหานกูไม่ของแท้ครับ
อ้าว อ้าวแล้วกูต้องไปทางไหนวะ
<giggles>
อ๋อทางนี้เฮ้ย เอาตกข้างไอเวนเอ้ย
<giggles> พี่อยู่ไหนนะพี่
เฮ้ยโอ้โหไอสัตว์เอ้ย กูเริ่มหลอนแล้วนะ ELEGERz Channel เริ่มหลอนแล้วนะ
เริ่มหลอนแล้วนะย่า พี่จะเริ่มหลอนแล้วนะครับฟู
ไปแล้ว
นี่มัน drifting ฟิ่งสายฟ้านี่หว่าไอ้สัส
ไปแล้ว
ยังมี chopper ด้วยสัตว์อยากได้ chopper ว่ะ
ต้องเติม ไปเลยละกัน
เย้ อยากได้ chopper สารหยุดรอเนี่ย
<laughs> กูไปเลย ไปเลยละกัน เฮ้ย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 ไอสัตว์เอ้ยเบรกไม่อยู่
เรียบร้อย ไปเลยละกันบอกแล้วรถมันเล็ก
เฮ้ยพี่กระโดดข้ามเลยว่ะน้องไอ้เหี้ยพี่อย่างตึงอ่ะ มาแรงๆแล้วโดดข้ามเลยตรงนั้นอ่ะ โอ้ใจไม่ด้านพอด้วยว่าแม่งเลี้ยวไอ้เหี้ย
อุ้ยโดนหัว กูไปแล้ว
เอ้ย
ต้องคอ อย่างไร
เหี้ยอะไรเนี้ย เฮ้ยอย่าว่ะเอาเหรอ ตรงนี้กูตึงจัด
รู้จักโกไรเดอร์ป่ะน้อง
อ๋อกูล่วงเลยเหี้ย
<chuckles>
เหี้ยแม่งมันกว่าไอ้แมปเดินเมื่อกี้อีกว่ะ
เหี้ยโคตรมันอ่ะ เหี้ยกูจะซื้อเชกูจะซื้อบิ๊กไบค์แล้วตอนนี้
ยูฮู เฮ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
เกินเกินไปเปล่าเกินไปเปล่า
เฮ้ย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  เฮ้ยโอ้โหน้องอ้าวไอ้กูล่วงเลย
<laughs> อุ้ยอุ้ยดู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 ว่าโอ้โหเหี้ยนี่โอ้ยอันนี้อันนี้ต้องช้าพี่ อันนี้เร็วไปได้เด้อแดงเด้อเนี่ยแดงเถือกเด้อเด้อเนี่ย นี่ skill skill นี่กูได้กับใบขับขี่แล้วนี่
อะ เอ๊ะกูแตก
สัตว์ไอ้ตกอีกแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมาแล้วกูมาแล้ว ยาฮู เอ๊ะ ยูฮู ไปทางไหนวะนะ
ใครอ่ะ สวัสดีครับ ไอ้หลิวมาหลิวมอไซค์แว้นกัน
ฮัลโหลอะไร
หลิวมาแว้นเร็ว
เกมอะไรเนี่ย
กูมาแล้ว
เอ้ยเอา
เยี่ยมึงรู้จักดูแลฮานเปล่า
เร็วเร็วหยุดเหรอ
เออลาไม่สบายพี่ไข้
อ้าวชิบหายแล้ว
เออเป็นไรใกล้ยังอ่ะ
มันไข้แตกอะได้ได้พักตอนเช้าแล้วมันก็โอเคขึ้นขึ้นเยอะแล้ว
เยี่ยมไปได้ไงวะไอ้สัตว์
แล้วกูก็ล่วงเลย
อะไรพี่เล่นอะไรกัน
เราบอก
มาดู รูบอกมอไซค์ขึ้นโคตรมัน กูจะบอกให้อย่างมันนะน้องเอ้ย
<laughs> อย่างมันจะน้องเอ๋ยสั้น
เออมันจ้า ที่ชิดตกคอ
มันมีกี่ด่านวะเนี่ย
มันจะเล่นกับพี่อาร์ม
เหี้ยคนเยอะเอ้า
เฮ้ยกูไปแล้วมันเฮ้ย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 โอ้โห
คุย
เฮ้ยวันรอเร็วก่อนไปด้วยกัน
ได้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 พี่ มันจะมาตรงนี้เหรอมันจะเกิดตรงนี้เหรอ
ไม่รู้เหมือนกันว่ะ
อย่าง
ยาฮู
เอ้ยเหมือนไม่ได้อยู่เซิร์ฟพี่อาร์มแล้วเนี่ย
อะ
ใช่เหรอใช่ไหม
ไม่ไม่มีเลยเออ
นี่ไง
กดตามพี่อาร์มมาเลยพี่อาร์มชวน
ถ้าเกิดตามพี่อาร์มมาก็ต้องมีพี่อาร์มเดี๋ยววะ
ไม่มี ไม่มีชื่อพี่อาร์มเลยเนี่ย ไม่มีไม่มีไม่มีชื่อ
โดนแบนแล้ว
โดนโป
ขับขับรถไวเกินนี่จะโดนแบน
<laughs> เกี่ยวเหี้ยเลย ยาฮู
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกเลย
กูไปแล้วว่ะวันดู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 กูแอคเลย
กูแอกเลยนี่ก็แหละชนแม่งเลย
แอะ
เอาเหี้ยเอ้ย กูทางแคบกว่าเดิมอีกเอ้าไอ้สัส
นี่ไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราเล่นจบแล้วเราไปหาริวกันต้นเกมอ่ะ
ไปเรื่อยเลย อืม รอก่อนนะเร็ว
อ้าว ล่วงเลย ยาฮู ยาฮูยาฮู
มอเตอร์ไซค์กู
เอ๊ะโอ้ยยังมีเสียงดังแปะด้วย
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
เอ๊ะ โดนสองรอบอะไรอย่างเงี้ย วันมายังวะ มึงตั้งทางตรงๆนี้แล้วมึงก็กระโดดมาตรงๆเลยเว้ย
ยัง โอ้ยเหี้ยเอ้ยจะพูดทำไมพี่อาร์มไอ้สัสกูล่วงเลย
นั่นแหละเนี่ยมึงมึงขับตรงๆเลยมึงไม่ต้องเลี้ยวเลยเว้ยมึงกระโดดอย่างเดียวเลยเอ
เออว่ะเหี้ยไปแล้ว
อ เอ้ย เอ้ยมึงรอดได้ไงวะไอ้เหี้ยกูตายทั้งสองรอบแล้วนะ
นี่กูไปแล้ว
เฮ้ยกูเอ้ยจะถึงอยู่แล้วไอ้เวรเอ้ย
กูตกไอ้สัส เหนื่อยเหี้ยเหนื่อยเว้ยเหนื่อย
เอ้ยกูมาแล้วว่ะวัน เหี้ยกูถึงเส้นชัยแล้ว
มาแล้วกูมาแล้วเรียบร้อย
<laughs> กูล่วงกับมึงเลยสัตว์ เอา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นพี่
เอา
กู
เอา อะไรวะ โอ้ย
หัวร้อนหัวร้อนหัวร้อน
กูดีๆเลยไอ้เหี้ย
หัวร้อน
มาแล้วกูมาแล้วอย่า
ขำเลยสัตว์เกมเหี้ยอะไรขำชิบหาย โวยนี่ยากอันนี้ยากเยอะ
เอ้ยเอาเอา แล้วกูตายโง่เกิน
อุ้ยไอ้หลวงโอ้ยกูจะถึงอะไรดังเหี้ย
เฮ้ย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 เอ้ยกูถึงว่ะหวานน้องอ้าว ควายเอ้ย มอไซค์บางทีแม่งก็แรงจนกูเบรกไม่อยู่นะเว้ย
<chuckles>
แรงชิบหาย นี่กูไปไม่ได้ไอ้สัตว์นี่แหละดูโอ้ย เบรกไม่อยู่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยวัน
เหี้ยมึงใช้เครื่องอะไรเนี่ยสัตว์
กูถึงเส้นชัยแล้วว่ะ
เหี้ยเอ้ยพี่อาร์มรอด้วยดิพี่ผมไปตรงนี้ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยกูตึงจ้าดน้อง ไอ้เหี้ย
ถึงแล้วเหรอ
กูต้องเข้า Pro League แล้ว Pro League Roblox อะ
โอ้โหลิงโลบอก
ได้เหรอพี่เหรอ
ไอ้เหี้ย มีด้วยเหรอวะ
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยอย่าเด้อกูขอลองตรงนี้กูขอ
เฮ้ยวันกูเข้าเส้นชัยแล้วน้อง อย่าฮ
เออชนู เออถึงแล้วเหรอเอาดี
ถึงแล้ว
เร็วเกิน โอ้ยโปรลีก Roblox ของแท้
<chuckles> โอลิกโลบอก
ไปมาแล้วบัดโซนี่กูมาแล้วยูฮู ไอ้ควายเอ้ย
กูเบียดฟังว่ะ
จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วไอ้เหี้ย
เดี๋ยวถึงแล้วถึงแล้ว อย่าโดนลูกตุ่มไอ้สัส
ไปไป restart ดีกว่า
ดีแล้วไม่ตัดจุดจบไปเฮียเดี๋ยวให้ได้อะไรปะเนี่ย
restart เลยก็ต้องจบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ก็ bye bye จ้า